You so much นะคะ มองไม่เห็นคอมเมนต์ เห็นแต่ยายเล็กอยู่คนเดียว <laughs> ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ ขออนุญาตตั้งโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ ใครมาบ้างเอ่ย ใครมาบ้างเอ่ย SP พลพร หมูพี่บู หมูพี่บู thank you so much นะคะ หมูพี่บู thank you so much นะคะ ยายเล็กนะคะ SP พรพร คุณประสงค์ สวัสดีค่ะ SP พรพร ยายเล็ก คุณประสงค์ น้องเอส <laughs> โอ้ยโทรศัพท์พี่มันไม่เห็น ต้องออก อันนี้เป็นเครื่องรองนะ ต้องเอาออกแล้วเข้าใหม่นะ ปัดทิ้งไปแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ น้องโดม สวัสดีค่ะ น้องโดม thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะ น้องโดม น้องเอส คุณยายเล็กนะคะ แล้วก็ หมูพี่บูนะคะ คุณประสงค์ คุณพรพรนะคะ ยายเล็กนะคะ thank you so much นะคะ หมูพี่บูก็สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ SP พรพรนะคะฮัลโหลฮัลโหลฝากทักทายกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายเล็ก ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ หมูพี่บู you are welcome <laughs> มีช่องไหมเนาะหมูพี่บูนี่เก๋ไปหาแล้ว เก๋หาช่องไม่เจอยายเล็กเขามีช่องไหมเขาไปบ้านยายเล็กด้วยใช่ไหมเดี๋ยวไว้ไปบ้านยายเล็กอีกทีใช่ไหมนี่นะคะมะเขือมะเขือ ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดหน้าจอเครื่องที่เราไลฟ์นะ มันไม่เลื่อนนะ มันไม่เลื่อน เขาบอกว่าให้จิ้มตัวซ้ายมือล่างเนี่ย มันจะมี แล้วมันจะขึ้นว่ากองข้อความให้เรากดตรงไปว่าข้อความทั้งหมดนะ ให้เห็นข้อความทั้งหมดนะ ประมาณเนี้ย ขอบคุณนะคะ นี่เก๋ก็ลองกดเลย แล้วก็ใส่ข้อความทั้งหมด ขอบคุณนะคะ น้องดา <laughs> ให้กดซ้ายมือข้างล่างนะคะ มันจะมีรูปฟันเฟืองสี่เหลี่ยมอยู่สี่เหลี่ยม แล้วมีรูปฟันเฟืองนิดๆกดแล้วมันจะขึ้นว่า ตัวกรองข้อมูลให้เรากดข้อมูลทั้งหมดอะประมาณนั้นอะข้อความทั้งหมด ข้อความทั้งหมดเก๋ก็ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณน้องดานะคะ <laughs> ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่แวะมา เมื่อกี้โอ้ยยายเล็กอยู่คนเดียวน่าสงสารยายเล็ก <laughs> เก๋มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเคน แม่นิวขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่นิวคุณเคนนะคะยายเล็กนะคะ น้องดา SP พรพรนะคะ ทุก love ทุกไลค์นะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ พี่เก๋จะพามาทำนี่ทอดปลาอยู่นะคะ ตอนนี้ทอดปลาอยู่ ทอดปลาทำเมนูปลาดุกทอดกรอบนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกทอดกรอบ อันนี้เราใส่ไปสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่อยากคนมากเดี๋ยวมันเละ <laughs> ประมาณนี้ รอให้มันทอดกรอบๆก่อน ให้มันเซ็ตตัวก่อน จะทอดก่อนแล้วล่ะ จะเอาไปทอดก่อนแต่มันไม่ทันละ ไม่มีเวลา ก็เลยเอามาทอดตรงนี้เลย แล้วเราก็ในระหว่างนี้เราก็ทำอย่างอื่นไปด้วยเนาะ นี่อันนี้มะเขือเราแช่ไว้ก่อนนะคะ มะเขือ แช่น้ำไว้ก่อน ประมาณ 6-7 ลูก สงสัยจะเยอะเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกัน ขอบคุณนะคะ หมูพี่บูไฮฮัลโหลฮัลโหลกีวี <laughs> เนี่ยเราก็อ่านได้แค่นี้แหละน้องดาพี่ก็ไปได้แค่นี้แหละ <laughs> พี่ฮัลโหลได้แค่นี้นะ ขอบคุณมากๆเลย เขาไม่มีบ้านใช่ไหมคะน้องดา พี่ไปเห็นไปหาอยู่ เจอชื่ออยู่แต่ว่าไม่เห็นบ้าน ขอบคุณยายเล็กนะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you so much I love you I love you นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่ไม่ได้ลงมานะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกแกงก่อนนะคะ ไปทีละขั้นตอนนะคะ อันนี้จะเป็นพริกไทยนะคะ ประมาณไม่ต้องเยอะ เพราะเราจะใส่พริกเยอะ Thank you so much นะคะ